ค่ะพามาเฮ็ดบุญจ้ะพี่น้อง หยอดเหรียญใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรเงินนะจ๊ะทุกคนค่ะ มาทำบุญด้วยกันจ้า เอฟ ซี ทุกท่าน เราจะมาหยอดเหรียญกันนะคะ หยอดไปทุกบาททุกบาทเลยจ้ะทุกคน หยอดเผื่อทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ได้รับบุญนะ เอฟ ซี
ตอนนี้กำกำกำนี้คือเอาลงห้าง
เอฟ ซี ทุกท่าน ยายปนกลัวลืมบาท ค่ะ หยอดไปด้วยกันนะคะ อธิษฐานเอานะคะทุกคนค่ะ อธิษฐานเอานะคะ ยายปนทำเผื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ สาธุบุญค่ะ ที่อุดรนะคะ วัดที่สิริพรอำไพพงษ์มาสร้างค่ะทุกคนค่ะ โอ้ เราเหลือกินเหลือใช้เลยทุกคน เหลือเยอะเลยค่ะ เหลือเยอะเลยดูสิ โอเค สาธุบุญค่ะ สาธุ สาธุจ้ะ